สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวของชิ้นหนึ่งนะครับผม ซึ่งโดยปกติเนี่ยต้องบอกเลยว่าห่างไกลผมมากกับการเล่นเกมเนี่ย นั่นก็คือเมาส์นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยสาเหตุที่ผมต้องซื้อเนี่ยคือ ผมต้องการเอาเมาส์มาทำงาน แล้วก็อาจจะแบบเล่นเกมได้ด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะเป็นเมาส์ไม่ใช่ไม้ อยากจะให้เป็นเมาส์ wireless เมาส์ไร้สายนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยใช้เมาส์ไร้สายที่เป็นเอาไว้เล่นเกมมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้ใช้ตัวLogitech นะครับ เป็นตัวพี่นะครับ Logitech G504 นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็ซื้อมานานแล้วแหละ แล้วก็ใช้เล่นเกมใช้ทำอะไรมาแบบ มานานมากๆแล้ว ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าคุณภาพยังคงทนอดทนดีมากครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับผมซื้อมาเพราะเอาไว้ใช้กับ MacBook อะไรอย่างงี้ นะ ซึ่งหลักๆเนี่ยการรีวิวของผมเนี่ยก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง ตัวนี้นะครับกับเจ้าตัวพี่ใหญ่อย่าง G504 นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าหลายๆคนอาจ จะบอกว่าเฮ้ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกมันแพงกว่ามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว ซึ่งก็จริงครับผม แต่ว่าผมก็จะแบบเหมือนรีวิวแบบในเชิงประสบการณ์เนาะสำหรับใครที่แบบเริ่มต้นเพิ่งอยากจะแบบเป็นเมาส์เกมมิ่งตัวแรกอะไรเงี้ยราคาไม่แรงมากเนี่ยผมซื้อมาประมาณ800 กว่าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็กดลิงก์สามารถสั่งซื้อทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นเมาส์ที่ดีมากๆสำหรับbeginner นะครับ คนที่แบบ จะเข้ามาสู่สายเกมนะครับ ซึ่งจริงๆเมาส์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีหลายระดับหลายราคามากๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้โดยรวมเนี่ย ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวเรา ไปแกะกล่องกันก่อนดีกว่าเลยนะครับว่า ในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับผม
อันนี้เราก็มาดูการแกะกล่องของเจ้า Logitech G304 กันนะครับ อันนี้นะครับ ปกติผมมีตัว 503 อยู่แล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่กว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับ จริงๆก็กะจะซื้อมาทำงานแหละ แต่ว่าเอามาลองเล่นเกมดูก็น่าสนใจ นะครับ หลักๆเลยเนี่ย เขาก็จะมีฟีเจอร์อยู่ 4 อย่างด้วยกันก็คือเรื่องของ Light Speed นะครับ ตัวนี้มันเป็น Wireless นะครับ ฉะนั้นตัวนี้เขาบอกว่ามันจะมีเขาเรียกอะไร High Performance Wireless Technology นะครับ ฉะนั้นมันก็จะค่อนข้าง smooth นะครับ แทบจะอาจจะรู้สึก ไม่ได้เลยนะครับว่าเรากำลังใช้ สายอยู่เราอาจจะไม่รู้สึกถึง input delay นะครับผม ส่วนต่อมาก็จะเป็น Hero Sensor นะครับ อันนี้ก็ เซนเซอร์สูงสุดถึง 12,000 dpi เลยนะครับผม แล้วก็ 1,000 polling rate ซึ่งอันนี้ <laughs> ส่วนตัวผมก็ใช้แค่ 500 dpi นะ <laughs> นะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับเขาเคลมไว้ว่าใช้ได้เอาไว้เล่นเกมได้แบบ 250 ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อถ่าน 1 ก้อนนะครับผม คืออันนี้มันใช้ถ่านAA เนอะอันนี้เราไม่สามารถชาร์จได้เพราะมันไม่มีแบตในตัว นะครับผม แล้วก็เรื่องของ portable นะครับ durable comfortable นะครับ เรื่องของการจับสบาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจับสบายจริงหรือเปล่า นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่า พอแกะกล่องออกมานะครับ ก็หน้าตาแบบนี้เลยครับ ก็จะมีแบตเตอรี่แถมให้ 1 อันนะครับผม แล้วก็มีสายนะครับ เป็นสายเชื่อมเนาะ อันนี้ไม่ใช่สายแบบ USB นะ หรือ USB-C นะ คือมันเหมือนแค่เอาไว้แบบขยายเฉยๆอะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าตัวเมาส์เนี่ย รู้สึกว่ามันจะไม่มี เขาเรียกอะไรวะ ไม่มีช่อง ไม่มีรูเสียบ USB อะ ไม่มีรูเสียบ USB Type C อะไรแบบเนี้ยครับ เสียงก็ clicky เลยทีเดียว นะ มีลูกกลิ้งให้ มีโหมดปรับนะครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่มเสริม แล้วก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเราเทียบกับเมาส์ G503 ของผม เอาจริงๆผมว่าอันเนี้ยจับเต็มไม้เต็มมือมากกว่านี้ อันนี้มันจะเล็กๆกันเอา สำหรับใครที่แบบมือเล็กหรือเป็นมือผู้หญิงนี่ผมว่าผมมือเล็กแล้วนะ เมาส์มันยังแบบไม่นี่เลย นะ แต่อันเนี้ยจับได้ค่อนข้างเต็มมือ แต่อันนี้มีสายเนาะ นะ แต่อันนี้จริงๆมันมีรุ่นใหม่ไม่มีสายก็มีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ มันก็จะผมรู้สึกได้ถึงเนี่ยเขาเรียกอะไรอะเอจของมันอะ ขอบของมันอะ ตอนจับอะ แต่ก็ต้องลองใช้ดูของจริง แต่ผมชอบเสียงคลิกมันมากเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่า
นะครับ ก็มาลองกันนะครับผม เกมที่ผมลองนะครับ จะเป็นเกม Call of Duty Modern Warfare 3 นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วเนาะ นะครับ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้จอยเนาะ พอมาเกมนี้ พอมาลองอันนี้ก็คือเหมือนกับทำเพื่อลองอะเนาะ ฉะนั้นก็อาจจะฝีมือก็อาจจะไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็มองข้ามไปแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับ โอเคหลักๆเนี่ยความรู้สึกแรกที่ตอนลองเลยเนี่ยก็คือ มันเล็กกว่ามือผมนิดนึงนะครับ คือผมจับเนี่ยผมยังรู้สึก ตัวมือผมอะตัวอุ้งมือผมยังสัมผัสผิวแผ่นรองเมาส์เยอะอยู่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบเมาส์ใหญ่ๆ จับแล้วแบบแทบจะแบบอุ้งมือไม่สัมผัสแผ่นรองเมาส์ บางคนก็ชอบแบบเล็กๆนะครับ เพราะว่าจะได้คุมง่ายนะครับ ซึ่งอันนี้ ผม ไม่มองว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัด จริงๆแล้วเวลาซื้อเมาส์เนี่ยผมอยากให้ คุณผู้ชมเนี่ยทุกคนไปลองที่ร้านนะครับ พวกร้าน JIB ร้านอะไรเงี้ยเยอะแยะตามห้างอ่ะ มันจะมีเมาส์วางๆอยู่เนี่ย ร้าน Gaming Gear เดี๋ยวนี้มันแบบเข้าถึงง่ายละ เดินเข้าไปแล้วไปลองเลยนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ Logitech นะ มันอาจจะมีรุ่นอื่นๆก็ได้ที่น่าสนใจกว่านี้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าผมซื้อเมาส์นะ ตอนแรกเนี่ยผมก็จะซื้อเมาส์แบบทั่วไปเลยนะ เมาส์แบบเอาไว้ทำงานอะไรเงี้ย แต่เห็นตอนนี้ราคามันถูกดีแล้วมันเป็นเมาส์เกมมิ่งด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าแบบผมไปที่อื่นเงี้ย ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะได้ใช้ นะครับ ซึ่งตัวเมาส์ตัวนี้ Logitech เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับซอฟต์แวร์นะครับ ชื่อ Logitech นะ ถ้าเราโหลดเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวผมลงลิงก์ให้ใน description นะ มันเอาไว้เปลี่ยนพวก DPI ตั้งค่าอะไรต่างๆ แล้วก็มันมาพร้อมกันกับ mainboard on board ด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเซฟค่าตั้งค่าอะไรต่างๆ ไว้ในเมาส์ได้เลย โดยที่ไม่ต้อง ใช้โปรแกรม ฉะนั้นเวลาคุณเอาเมาส์ไปใช้ที่อื่นเนี่ย สมมติเอาเมาส์ไปใช้ที่ร้านเกมเนี่ย ค่าต่างๆ ที่คุณตั้งไว้เนี่ย มันก็จะอยู่ในเมนบอร์ดนะครับ ปัจจุบันผมปิดไว้อยู่นะ ถ้าเราปิดไว้เนี่ย เรากดปุ่มกลางเนี่ย มันก็จะเปลี่ยน DPI เป็น 3 อัน เร็วเร็วโคตร เร็วจัดๆเลยนะ แล้วก็โหมดเร็วกลางๆ แล้วก็โหมดที่ช้านะครับ ฉะนั้นผมอยากให้ถ้าพวกคุณซื้อไปเนี่ยก็คืออยากจะให้ปรับอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ยัดใส่ onboard memory ของมันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเออมันดีเนาะเนี่ย Logitech Gaming ทุกเจ้าเลยนะครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญ นะ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของความเบาครับผม อันเนี้ย เด็ดมากๆ คือเมาส์เบาเนี่ยเป็นเมาส์ที่ผมมองว่าใน preference ผมนะ ในมุมมองผมนะ เป็นเมาส์ที่ทำให้เราเขาเรียกอะไร aim flicking อะไรเงี้ยแบบตวัดง่ายอะไรเงี้ย เออ เมื่อเทียบกับตัวเจ้าตัวใหญ่อย่าง G502 เนี่ย ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เบากว่านะครับ ถึงแม้ว่า G502 เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแม่เหล็กหรือเหล็กเนี่ยเอาไว้ถ่วงอะ่ะมีมาให้ 3 ก้อนผมดึงออกหมดเลยนะ ก็ยังหนักกว่านะครับ หนักกว่าเจ้าตัว G304 ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็มองเป็นข้อดีข้อหนึ่งเหมือนกัน มันอาจจะไม่ได้ใส่ เขาเรียกอะไร mechanic หรืออะไรมามากอะไรเงี้ย นะ ก็ มันก็เลยทำให้มันเบากว่า ซึ่งอันนี้ผมก็มองว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีนะครับที่ผมเจอมาเนี่ยก็คือ แน่นอนอยู่แล้วมันเป็นเมาส์ไร้สาย ซึ่งตอนแรกผมก็แอบกังวลว่า เฮ้ย มันจะมี input lag หรือ input delay ไหมวะอะไรเหมือนจอย Xbox อะ เออเหมือนจอย Xbox controller อะซึ่งแบบ คือด้วยความที่ผมนั่งใกล้เราเตอร์ด้วยไง แล้วเวลาเรานั่งใกล้เราเตอร์เราเตอร์มันจะปล่อย wireless ปล่อยสัญญาณมาเงี้ยแล้วมันจะทำให้เขาเรียกอะไรสัญญาณกวนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยLogitech ตัวเนี้ยเมาส์ตัวเนี้ยมันก็มาพร้อมกับ dongle ส่วนตัวของมันนะ มันก็เลยอาจจะทำให้มันไม่มีการแจม เพราะว่ามันใช้คนละคลื่นกันแบบมันเหมือนเป็นคลื่นส่วนตัวอะไรเงี้ย ฉะนั้นเราก็เอา dongle ยัดเข้าไปใน USB บนคอมพิวเตอร์ได้เลยก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรมาก นอกจากว่า ยกเว้นเจ้าตัว Logitech ซอฟต์แวร์ Logitech ที่เอาไว้ เซฟเซตตั้งค่าต่างๆนะครับ
อันเนี้ยจากที่ผมลองมา input delay แทบไม่มีเลย หรืออาจจะมีแต่ผมรู้สึกไม่ได้เนาะ เมื่อเทียบกับเจ้าเมาส์ Logitech ตัวใหญ่ของผมที่เป็นสาย คือก็รู้สึกว่าperformance ก็ไม่ได้ drop หรืออะไรมากมาย ก็คือยังพอเล่นได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นที่เขาเคลมไว้หลังกล่องแหละ เรื่องของlight speed นะ light speed high performance นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันทำได้ดีจริงๆ เนี่ยผมเล่นไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ไม่มีสายมารุงรังด้วยนะ ดีมากเลย อันเนี้ยด้วยความที่ผมเคยใช้ เพิ่งเคยใช้เมาส์ที่ไร้สายเอาไว้เล่นเกมครั้งแรกเนี่ย ผมก็ค่อนข้าง happy เนาะ ซึ่งเอาจริงๆหลักๆข้อดีที่ผมเจอนะ ก็จะมีอยู่ 2 ข้อเนี่ยแหละครับ ที่ผม เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้ ซึ่งผมว่าเมาส์ตัวนี้มันเป็นเมาส์กึ่งๆไฮบริด ออกไปทาง gaming บวก working อ่ะ คือมันจะไม่ มันจะเบาพกพาง่าย พกพาสะดวก แล้วก็ติดตั้งง่าย นะครับ แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่เกินไป แต่ก็ไม่ได้เล็กจิ๋วแบบเมาส์ 200-300 บาทอะไรเงี้ยเนาะ พวกเมาส์แบบ Antitech อะไรพวกเนี้ยที่มันแบบเบาๆ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ ผมว่ามันไฮบริด ผมมองว่ามันอาจจะเอามาเป็นเมาส์สำรองสำหรับคุณผู้ชมได้เนาะ คุณผู้ชมก็อาจจะ ลองพิจารณาดูในกรณีที่แบบว่าเรา เคลื่อนย้ายที่บ่อย หรือเราเล่นกับแล็ปท็อปอะไรเงี้ยนะ ผมว่าก็เป็นเมาส์ที่ ทั้งทำงานแล้วก็ทั้งเล่นเกมได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ข้อเสียหลักๆที่ผมเจอเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของขนาดครับผม คือด้วยความที่มันเล็กอย่างที่ผมบอกบางคนก็อาจจะมองเป็นข้อดีนะ แต่ถ้าเราจะเอามาเล่นเกมจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะ ผมอยากได้ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะครับ มันเล็กไปหน่อย แต่ว่าถามว่าจับไม่ถนัดไหมก็ไม่ขนาดนั้นก็คือถนัดอยู่ ด้วยความที่เมาส์มันทรงแบบ universal อยู่แล้วอะ แล้วก็ รู้สึกว่า ตอนจับอะมือผมอะไปชนกับสันเมาส์ นะครับ ซึ่งหมายความว่าเวลาเรากำอะมันก็จะมีแบบติดๆหน่อย ถ้ามันคมนะ ถ้าสมมติว่าไอ้สันมันคมก็คือผมเจ็บมืออะ เจ็บมือแน่ๆ ถ้าเล่นยาวๆ แต่อันนี้มันเว้าก็อาจจะไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่ามันไม่ได้เข้ากับมือผมได้ 100% นะครับ เมื่อเทียบกับเจ้าตัว Logitech ตัวซีรีส์ 5 ของผม นะ เนี่ยหลักๆมีเท่านี้เลยครับผม ที่จะมาเล่ามีแค่นี้เลย เป็นเมาส์ที่ดี เป็นเมาส์ที่เหมาะสำหรับ beginner ที่เข้ามาวงการเกม นะครับ เป็นเมาส์ที่ ใช้ทำงานก็ได้ ใช้เล่นเกมก็ดี นะครับ เป็นเมาส์ที่ราคาไม่แพงนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมเชื่อว่ามันมีความคงทน นะครับ Logitech เนี่ยไม่เคยพังเลย ในขณะที่ตัวก่อนนั้นเนี่ยใช้ Razer DeathAdder เอาจริงๆมันทรงมันเข้ามือดีมากนะ น้ำหนักก็เบา แต่ใช้ได้ไม่นานมัน double click เอง มันหลอนเอง นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยผมอ้างอิงจาก Logitech 502 แล้วกันที่ผมใช้ แทบไม่มีความ
งงแงใดๆทั้งสิ้น คือทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ ทุกอย่างดีจริงๆ ไม่มีแบบ double click อาการ double click อะไรมาให้เห็นเลย ตัวนี้ผมซื้อนานมากๆแล้วนะฮะ ซื้อตั้งแต่โอ้น่าจะเกิน 7 ปีแล้วอะทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็แบบไม่ได้มีความแบบลอกหรืออะไรด้วย เอาละครับ หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเมาส์ของผมนะครับขออภัยด้วยถ้าผมไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างเข้าใจง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนแล้วอะก็คือมาถึงใช้ได้เลย plug and play นะครับโอเคหากชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อเมาส์ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description วิดีโอผมได้เลยสำหรับวันนี้ Arc TJX ไปแล้วครับ สวัสดีครับ